ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมากันที่ One Day with บางลำพู ตอนนี้เราอยู่กันที่ย่านบางลำพู ย่านดังของกรุงเทพมหานคร ซึ่งเราจะพาทุกคนไปนิทรรศการ Night at Museum ที่พิพิธบางลำพู เอ๊ะ ข้างในมันจะมีอะไรนะ หรือว่ามันจะมีอะไรแบบน่าตื่นเต้น ได้ข่าวว่ามี folk song ด้วย ทุกคนห้ามพลาดเด็ดขาดกับ vlog นี้ ไปดูกันเลย
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงพิพิธบางลำพูแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปดูกันว่าในพิพิธบางลำพูเนี่ยมีอะไรให้เราได้รับชมบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องย่านเก่าของบางลำพู หรือจะเป็น Night at Museum ที่กำลังจะจัดขึ้นใน 5 โมงเย็นนี้ไปดูกันเลย
ภายในพิพิธบางลำพูจัดนิทรรศการเกี่ยวกับความเป็นมาของย่านบางลำพูตั้งแต่อดีต นอกจากนี้ยังนำเสนอหน้าที่ความรับผิดชอบของกรมธนารักษ์ อาทิ การทำเหรียญกษาปณ์เครื่องราชอิสริยาภรณ์และที่ราชพัสดุมาจำลองให้ชม ซึ่งไม่ได้มีเพียงแค่นี้ แต่ยังมีการจำลองร้านค้าต่างๆ เช่น โรงหนัง โรงลิเก ร้านค้า ห้าง พร้อมทั้งชุมชนทั้ง 7 ชุมชน ที่จัดแสดงอาชีพของแต่ละชุมชน โดยภายในพิพิธบางลำพู มีการจัดแสงสีเสียงอลังการ มีการนำเสนอที่เข้าใจง่าย สวยงามไม่แพ้ที่ไหนเลยจ้า หากใครอยากเข้าชมนิทรรศการในพิพิธบางลำพู สามารถเข้าชมได้วันอังคารถึงวันอาทิตย์ เวลา 10 โมงถึง 6 โมงเย็น แถมค่าเข้าชมฟรี มีที่จอดรถด้วย ต้องห้ามพลาดแล้ว ค่ะแต่ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่กันในงาน Night at Museum แล้วค่ะ ของทางพิพิธบางลำพูนะคะ ซึ่งงานนี้จัดขึ้นทุกๆพิพิธภัณฑ์เลยนะคะทุกคน โดยที่ทางพิพิธบางลำพูได้จัดขึ้นในธีมของงานเก่ากับเก่านั่นเองค่ะ ซึ่งภายในนะคะก็จะมีทั้งกิจกรรมการทำลูกชุบ folk song พร้อมกับอาหารที่มีแม่ค้าพ่อค้ามาขายกันข้างในงานนั่นเองค่ะ เราจะไปทำกิจกรรมข้างในกัน ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง สนุกแค่ไหนตามกันไปดูเลยค่ะ ดูมะพร้าวดิ มีแห้วด้วย แล้วก็มีมะพร้าว ใช่ 20 บาทเท่านั้นเองอะ ฮานา ทุกคนค่ะนี่คือลูกชุบฝีมือเราเอง เมื่อกี้เลย ตอกมัดใจยีดจากกระพง สำหรับวันนี้สนุกมาก ๆ เลยค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นภาพบรรยากาศและภาพสวย ๆ จากงาน Night at Museum ซึ่งถ้าใครพลาดปีนี้ไม่เป็นไรนะคะ เราเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนนะ แต่สำหรับปีหน้าไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะจัดในธีมอะไร ต้องรอติดตามที่ Facebook Fanpage พิพิธบางลำพู แต่สำหรับ EP นี้ต้องจบเพียงเท่านี้ และติดตามใน EP หน้าไม่รู้ว่าเราจะไป One Day with พิพิธภัณฑ์หรือ museum ที่ไหนในกรุงเทพ ก็ติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ปันศิลป์ปันสุข และช่องทางอื่น ๆ ของปันศิลป์ปันสุข และเราขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน เราจะไปดื่มด่ำกับบรรยากาศยามเย็นอันสวยงามของบางลำพู bye bye.